ในชุดนี้ก็มีชุดส่วนที่ควรหล่อลื่นนะครับ ตัวโซ่ตัวนี้ อย่างที่ผมบอกผมเคยเจอว่ามันเป็นสนิมนะครับ คือถ้าข้อต่อโซ่เป็นสนิมปุ๊บโซ่ มันตายอะครับ ทีนี้บางทีการยกเปิดปิดใบตัด มันจะรู้สึกหนักหรือฝืน พอมันฝืนปุ๊บ บางที มันจะทำให้พวกลูกรอกตัวนี้ครับโดนกินหรืออาจจะแตกก็ได้ นะครับ เพราะเป็นลูกรอกพลาสติก ตัวนี้ นะครับ แนะนำทุก 50 ชั่วโมงครับ ฉีดพ่น WD ก็ได้ ไม่แนะนำให้ใช้จาระบีแล้วนะครับ ในส่วนนี้ เพราะจาระบีเราป้ายไป เราวิ่งวิ่งตัดหญ้าพื้นที่มีฝุ่นมีดินนะครับ บางทีมัน ขึ้นมาตรงนี้มันติดหมดเลย ทีนี้ทำความสะอาดยากนิดนึงนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็ในส่วนของตัวบังคับเลี้ยวนะครับ สังเกตจะมีฟันสเตอร์
อย่าขอเปลี่ยนตำแหน่ง
ครับ
อืม
สังเกตจะมีฟันสเตอร์เนี่ยครับ พวกจุดหมุนอย่างเงี้ยควรหล่อลื่นหมดเลย เพราะใช้ไปนานๆ ถ้าเราไม่ได้หล่อลื่น บางที มันก็อาจจะไม่ลื่นคล่องตัวเหมือนเราตอนเรารับรถใหม่ๆนะครับ พวกนี้นะครับ โอเคครับ ในส่วนนี้ก็ประมาณนี้นะครับ มันสามารถมองเห็นไปยันถึงใต้เบาะ ตัวระบบ ตัวโซ่ยกนะครับ พวกนี้ฉีด WD ทั้งหมดเลย นะครับ
อืม
ทีนี้เดี๋ยวพาดู ตัวระบบ เฟืองท้ายนะครับ ตัวเกียร์